สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนมาโอเคนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราก็แบบไม่ได้แบบทำคลิปดำน้ำหาสมบัติแบบค่อนข้างที่จะนานพอสมควรแล้วนะผมโอเคก็วันนี้นะผมก็มีโอกาสดีนะครับผมเดี๋ยวเราแบบจะลองมาดำน้ำหาสมบัติในแม่น้ำในพม่านี้ดูนะผมซึ่งแบบผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะผมแม่แม่น้ำพวกนี้นะผมคืออาจจะเป็นเมื่อก่อนหรือว่าอะไรนะผมอาจจะแบบมีสงครามอะไรต่างๆ ก็ได้นะผมแต่เราก็ไม่รู้นะผมแต่ณปัจจุบันคือก็มีแบบชาวบงชาวบ้านแบบเดินทางสัญจรแล้วก็แบบใช้ชีวิตวิถีชีวิตของชาวบ้านอะไรปกตินะครับผมนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราแบบจะลองมาดำน้ำหาดูนะว่าแบบมันจะอาจจะมีอะไรของเก่าโบราณหรือว่าแบบอะไรต่างๆเนาะ
ตัวนี้แหละ ใช่ใช่เมื่อกี้ผมดำลงไปนี่เจอสิ่งอะไรไม่รู้เลยพี่เยอะแยะเลย
ใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราแบบจะลองมาดูนะผมเราจะมาดูว่ามันจะมีอะไรหรือว่าแบบเจอสมบัติเก่าๆอะไรกันบ้างหรือเปล่านะผมคือปกติเส้นทางแถวนี้นะผมก็จะมีแบบชาวบ้านเดินทางกันปกติสัญจรอยู่แล้วนะผมหรือว่าหาปูหาปลาอะไรโอเคงั้นเดี๋ยวเราแบบมาล้างที่ดำปลาแล้วก็เดี๋ยวเราแบบมาดำน้ำหาสมบัติกันเลยมา บ้าโอเคตอนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราแบบพร้อมที่จะดำลงไปกันแล้วนะครับผมยังไงก็ไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับผมแล้วก็อยากจะให้เราลองไปดำน้ำหาสมบัติที่ไหนนะครับผมก็ไลค์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะ
ใช่ครับ
นั่นแหละโอเคไป ลง โอ้
เจอกันแล้วพี่ เออขวด
ประหยัด โอ้ มันคืออะไรเนี่ย
โอ้โอ้
มันคืออะไร
ไม่รู้อ๋อ
อาจจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้ไหมเปียโนกลือกลือกลือ
ไปไปไปเออเหมือนเหมือนที่ตัดไม้เลยเนาะ
เออ
เราลองโยนขึ้นไปดู
เออไม่เอา จะดูเปล่าวะ
เฮ้ย โอ้โอเค เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เอาเก็บไว้เดี๋ยวหาต่อ
โอ้ อะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ว้าว
มาโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาดูของแต่งที่เราแบบสั่งมาแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่บิ๊กไบค์นะครับผมโอเคทุกคนก็เนี่ย โอเคที่เราได้มานะครับผมมันคือสปาร์ต้าโบราณนะนี่ คือผมคิดว่าการสู้รบสมัยก่อนนะมันอาจจะต้องใช้แบบนี้นะผมเพื่อแบบความดูมันโหดร้ายทารุณ
ใช่ใช่นี่ผมทำให้ดูผมถ่ายให้ดู
ใช่ไหมครับ มันอาจจะเป็นสปาร์ต้านะ
ผมถ่ายให้ดู ยา
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ละ
มันจะติดเหลือง
อ๋อ
เขาทำอย่างนี้เนี่ย
อันนี้ยิ่งกว่าผมอีก
ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่นะทุกคนแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอาวุธสมัยสงครามนะโอเคก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บอาวุธสงครามนี้ไว้นะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นสมัยที่แบบเขายังไม่ใช้ปืนเนาะ
ใช่ใช่
โอเคแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นแบบขวด
น้ำอมฤต
เบียร์ขวดน้ำอมฤตหรือว่าอะไรต่างๆนะ
ใช่
ดูมีกระป๋องเบียร์แต่อันนี้กระป๋องเบียร์จากไทยเลยนะครับผมมีภาษาไทยด้วยครับผม อันนี้อันนี้ไม่รู้ผมไม่ค่อยมีสีนะทุกคนมาดูใกล้ๆครับผมโอเคนี่แหละนะ แล้วก็ ขวด แล้วก็
มีแต่ขยะ
ช้อน โอเคแล้วก็อีกอันหนึ่งนะทุกคนคือผมคิดว่าอันนี้นะผมมันอาจจะเป็นแบบของขลังก็ได้นะผมที่แบบเนาะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่รู้ไง
ทุกคน อันนี้นะถ้าแบบสมัยโบราณนะครับผม
<coughs>
คือมันอาจจะเป็นของขลังก็ได้นะมันเป็น
อ๋อ
ที่จริงมันคืองวงช้างไม้นะครับผม
ไม่ใช่ลูกพี่นี่นี่สมัยก่อนนี่คนป่าเอาไว้ล่าสัตว์ไง
อืม
ตีหัว <laughs> ตีหัวสัตว์อะไรเนี่ย
เออเออพัง เออผมคิดว่าทุกคนอันนี้อาจจะประมูลขายได้นะ
ใช่
โอเคสำหรับใครอยากซื้อนะครับผมก็สามารถติดต่อผมมาได้นะมามา
ที่เบอร์โทรที่เบอร์โทร
ที่เบอร์โทร เดี๋ยวก่อนครับผมคอมเมนต์มาก่อนครับผมนั่นแหละโอเคนี่นะทุกคนมาโอเคทุกคนอีกอย่างที่เราเจอเลยนะผมนี่คือผมดูจากลักษณะท่าทางของมันแล้วนะผมคือมันเหมือนแบบมงกุฎนะครับผมของแบบคือกษัตริย์หรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะผมคือ
ใช่หรือเปล่าลูกพี่ลองใส่สิลูกพี่ลองใส่สิ
สมัยก่อนอาจจะมีแบบการสู้รบแล้วก็อาจจะต้องแบบ
เขาตั้งหัวกษัตริย์
พลังพลังตัวหรือว่าอะไรต่างๆหรือเปล่าไม่รู้นะนายลองใส่ดิ มา โอ้ ใช่เลย กษัตริย์ไหนโอ้กษัตริย์ทุกคนอันนี้มันจะต้องมีราคา
ประมูลได้ประมูลได้เนี่ยน่าจะประมูลได้ลูกพี่
เฮ้ยไม่คิดว่าแบบหาสมบัติรอบนี้นี่จะเจออะไรแบบ
เจ๋งๆ
เยอะเลยอ่ะนี่นะทุกคนมันใส่อย่างนี้เลย
โอ้ อ๋อโอ้
ผมผมว่ามันอาจจะดีกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้มันอาจจะอยู่ใต้น้ำหลายร้อยปีแล้วก็ได้นะครับผม
ใช่ใช่คือสนิมอะไรหมดแล้ว
ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวเราเก็บไว้ครับผมทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะลองไปดำหาจุดอื่นๆกันต่อนะครับผมไป ไปเก็บไว้เดี๋ยวเราเอากลับ โอ้โห เฮ้ย เราเจอปืนแบบเนี้ย
เจอที่ไหนแล้วพี่เจอตรงนี้เลย
อีอาวุธสงคราม
โอ้โห
อี เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ๋อ อ๋อ เฮ้ย
โอ้
มันคืออะไรเนี่ย
โอ้น่าจะเป็นขวานลูกพี่
อี
โอ้
ว้าว
ขวานโบราณ
อี
โอ้ โอ้ขึ้นเป็นดิน
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้
โอ้นี่
โอ้ โหโคตรเจ๋ง
โอ้ โอ้ ที่ผมนี่ไม่ใช่อะไรฮะหนาว
โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ค่อนข้างที่จะแบบหนาวแล้วก็ดำน้ำหาสมบัติกันแบบนานพอสมควรเลยนะก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงได้นะผมคือแบบจนหนาวแบบดูครับผมขนลุกหมดเลยนะครับผม โอเค
ลูกของพอง
คือเราก็ได้เพิ่มคือเราก็เจออันนี้น่าจะเป็นท่อรถนะครับผมนี่
ใช่ใช่
น่าจะเป็นท่อรถแต่มันมาอยู่นี่
ได้ไงไม่รู้
มันอาจจะเป็น
มันน่าจะอยู่ข้างบน
ท่อเรือแต่งอาจจะเป็นท่อเรือแต่งก็ได้เพราะว่า
เออใช่ใช่
ปกตินะครับผมถ้าเกิดหน้าฝนน้ำขึ้นนะครับผมคือชาวบ้านก็จะแบบนี้นะครับผมขับแบบเรือขึ้นไปได้นะครับผมคือแม่น้ำมันจะใหญ่กว่านี้นะทุกคนคือ
ใช่ หรือไม่ก็อยู่ข้างบนลงมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ใช่ อันนี้มันอาจจะเป็นแบบท่อแต่งนะครับผมนี่แต่งกับเรือก็ได้
ท่อยี่ห้ออะไรอะลูกเบ้
แต่งกับไม่รู้ครับผมเพื่อนๆลองดูครับผม
ดูดู
นี่ ห้าสี่ ห้าสี่
ห้าสี่
เออ
four
นั่นแหละ
five five สี่
โอเคทุกคนคือที่เราตกใจเลยนะครับผมคือแบบโอ้โห
อันนี้อะไรปืน
เราเจอปืนอาวุธสงครามนะครับผมนี่โอ้โหคือแบบอันตรายมากนะแต่อันนี้มันไม่ค่อยหนักหรือว่ามีอะไรเท่าไหร่นะผมมันอาจจะเป็นปืนของเด็กของเล่นของเด็กเนาะ
เด็กใช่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 
ที่มันตกได้นะผมอันนี้ถ้าแบบปืนจริงๆก็อาวุธสงครามแบบดีๆเลย
มัน อันนี้มันน่าจะใส่ถ่านได้นะเนี่ยเมื่อก่อนตอนเด็กๆเคยเล่นอยู่แล้วก็ยิงแล้วก็มีดังยายายาเดเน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 
ไม่รู้แต่อันนี้น่าจะเป็นแบบของเด็กๆนะผมมาซื้ออาจจะมาซื้อจากฝั่งไทยอะไรเนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็เล่นน่าจะเสียแล้วก็เลย
เพราะแถวนี้มันชายแดนนะทุกคนแล้วก็คือผมงงตรงที่ขวานนะครับผมคือมันมีขวานนะครับผมอาจจะเป็นแบบขวานโบราณนะซึ่งผมเอาจริงนะผมแบบไม่เคยเห็นแบบขวานยักษ์ขนาดนี้เลยนะคือ
ทิ้ง ใช่ใช่
เมื่อก่อนอาจจะเป็นแบบตอนที่เขาสู้รบกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคน
นี่นี่ ลองตัดดูลูกพี่ลองตัดดู
นี่ ดูนะทุกคน
โอ้โห
ไม่ได้ครับผม โอเคขวานอันนี้คือ นั่นแหละอาจจะเป็นขวานของแบบคือคนที่แบบเขาสู้รบกันเมื่อก่อนแบบสมัยก่อนเนาะคือเขาใช้ขวานที่แบบใหญ่ๆแน่ๆเลยนะ
ใช่ใช่เมื่อก่อน ใช้ค่าการป้องกันตัวอะไร
คือคือเอาง่ายๆคือเมื่อก่อนมันมีสงครามอยู่แล้วครับผมคือสมัยนี้ก็อาจจะมีแต่อาจจะมีไม่เยอะเนาะ
ใช่
นั่นแหละโอเคทุกคน
สมัยนี้เขาจะใช้ปืนไงลูกพี่
แต่อันนี้มันน่าจะเอาไปขายหรือว่าประมูลได้นะผมคิดว่า
ใช่เหล็กดีนะเนี่ยเหล็กดีนะเนี่ยดูสิ
ใช่ใช่โอเคนี่แหละนะครับทุกคนก็ วันนี้นะผมก็สมบัติที่เราได้เพิ่มก็อาจจะเป็นมงกุฎของ
พระราชา
กษัตริย์หรือว่าพระราชาหรือว่าอะไรต่างๆสมัยก่อนนะแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น นั่นแหละครับผมที่เลื่อยไม้นะ
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ย
นั่นแหละ
ลองดูลองดู
นั่นน่ะลองดูก่อนค่ะล่ะ พอพอเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบที่เลื่อยไม้นี่แหละ
<laughs>
โอเค โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราแบบจะเอาของเราแบบเก็บสะสมไว้นะผมซึ่งแบบเราหาดำอะไรได้เราก็จะเก็บสะสมไว้นะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับผมมีที่หรือว่าสถานที่ไหนนะครับผมอยากให้เราแบบไปดำน้ำหาสมบัติดูเราก็จะลองไปดูนะผมขอ
ใช่ ใช่เราก็จะไปไปใช่ไปดำ
ใช่ไหม คืออาจจะเป็นที่ท่องเที่ยวหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผม
ใช่ครับผม
คือหรือว่าแบบอยากให้เราแบบไปดำน้ำหาอะไรนะครับผมก็ไลค์แชร์คอมเมนต์นะครับผมโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไปเรามีของเก็บสะสมอีกแล้ว อันนี้น่าจะไปขายได้ไป อืม